ยืนดูแล้วก็ไม่ได้ปิดไฟนะไม่อาดูปิดไฟนะเร็วโลโล ว้าว สวัสดีครับ วันนี้ผมเต้นะ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft นะ ผมเอาชีวิตรอด ในคืนแรก โอ้ my god ทำไมต้องเอาชีวิตรอดในคืนแรกด้วยวะ เกมมาเริ่มทำ เริ่มมาก็ตัดไม้ โอ้ยแต่ตอนเริ่มมาแหลกมาก แต่ตอนนี้หายแหลกละโอเคโอ้ยโคตรแหลกเลย ไม่รู้เป็นไรนะ โอเค ได้มาสี่บล็อก โอ้ยแหลก โคตรแหลกเลยไม่รู้เป็นไร แม่ง เกมสี่เหลี่ยม ทำไมเราอุ้ยเปิดมาก็เจอนี่เลย ของดี Jesus เอามาคราฟไปหมด โอเค อย่างแรกเราต้องสร้างโต๊ะคราฟนะ ปึ๊บ แล้วก็ อ่า craft stick แล้วก็ ปึ๊บ อืม ผมจะ นี่เตาเผาก่อนนะ โอเค แล้วก็จะทำ pickaxe นะ โอเค ใช้ถ่านนะผม ซึ่งถ่านอยู่ไหน ไม่รู้นะ นี่ไง เจอแล้ว ถ่าน ครับ pickaxe ด้วย เดี๋ยวเจอตัว โอ้ my god โอเค น้ำ โอเค นี่ก็หลอม เลย โอ้ มีแมงมุมด้วย สวัสดี สวัสดีเจ้าแมงมุม โอ้โอ้ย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  โอ้ย มืดมืดมาก มืดมาก โอ้ย my god ตายหมดแล้วนะ อุ้ยแต่ตอนนี้มืดมากครับผม ไม่เห็นอะไรเลยนะ เพราะว่าเล่นอยู่นอกบ้านนอกสถานที่ ก็ น่าจะเผาเสร็จแล้วล่ะนะ จะพา pickaxe เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะ ตัดตอนขึ้นไปเลย โอ้ my god ว้าว สองก้อนเลยเหรอ สองก้อนเนี่ย โอเคไปแล้วนะ โอเค ใกล้ถึงละ ว้าว เจอน้องหมา โอ้สวัสดีน้องหมา บล็อกบล็อก ไม้อะ โอเค ในตัวผมมีนี่นะ โอเคผมจะสร้างบ้าน ตรงนี้แหละนะ หาแบบที่ดีอยู่นะอืม ตรงนี้แหละนะ โอเคฆ่าหมูฆ่าอะไรไป มานี่มานี่ ฆ่าหมูเออ นี่แน่ ตกดินแล้วนะผมผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เอาไว้ต่อ อี พี หน้านะครับผมบาย